พี่มีสมองบ้างได้ไหมเนี่ย พี่ดูหน่อยสิว่าหนูกับพี่เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน พี่เรียนกศน ส่วนหนูกำลังจะมีอนาคตที่ดีกับพี่มิตร พี่เขาเรียนจบวิศวะ อีกอย่างนะพี่ ใครมันจะไปบ้าคบกับคนที่แบบส่งอาหารแบบพี่อะ
น้ำ พี่ว่า เงิน2,000ที่พี่โอนให้น้ำเมื่อคืนน่ะ จะทำให้ทุกคนที่นี่ตาสว่างนะ
พี่อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมอะคือหนูกลัว
น้ำมันเป็นคดีอาญาได้เลยนะ เฮ้ยเพื่อน
อ้าว
เอ็งคิดดีแล้วเหรอวะที่จะลาออกจากโรงเรียนอะ
อืม
เอ็งมีอะไรทำไมไม่บอกข้าวะ ถ้าข้าช่วยได้ข้าก็จะช่วยนะเว้ย
ขอบใจนายมากว่ะเพื่อน แต่เราคิดดีแล้วว่ะ พ่อกับแม่เราอะตกงานทั้งคู่เลย ถ้าเรายังดันทุลังเรียนต่ออะ มันก็เหมือนกับเราไปสร้างภาระให้พ่อกับแม่อะ ออกมาหางานทำแล้วเรียนกศนอะเราก็ว่ามันไม่แย่นะเพื่อน
โอเคเพื่อน ถ้าไงถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ พร้อมช่วยเสมอ
ขอบใจมากว่ะ
เอ้ยแต่รอรถเป็นเพื่อน
สวัสดีครับ Delivery นะครับ มีอาหารมาส่งถึงหน้าบ้านแล้วครับ
ครับผม เดี๋ยวออเดอร์ไปส่งแต่นี่แหละครับ ครับสวัสดีครับ โอ้โห ก็นึกว่าบ้านใครที่แท้ก็บ้านมิตรเพื่อนรักนี่เอง อ่ะนี่ครับ ออเดอร์มาส่งแล้วครับคุณมิตรลูกค้า VIP
เอ้าไอ้เพื่อนรัก โห โคตรคิดถึงเลยว่ะ ไม่คิดว่าเป็นเองนะที่จะมาส่งอ่ะ
เฮ้ยดีใจเหมือนกันว่ะ เอ้ว่าแต่นายสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย กินฉลองอะไรเหรอแล้วกินคนเดียวหมดอะเนี่ย
ก็ฉลองเรียนจบไงเพื่อนเออเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวแฟนข้ากับเพื่อนแฟนข้าก็มานะ ว่านะมาสังสรรค์กันนิดหน่อย
นั่นแน่ มีแฟนกับเขาด้วย โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เคยบอกนะซุ่มนะเนี่ยเราเนี่ย
เอา มาพอดีเลย
พี่มิตรมาแล้วค่ะ คิดถึงจังเลย
จ้าคิดถึงเหมือนกันจ้า
สวัสดีค่ะพี่มิตร
อ่ะสวัสดีน้ำ นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
เฟิร์นไหนบอกพ่อเข้าโรงพยาบาลไงต้องมานอนเฝ้าพ่อไม่ใช่เหรอ
พี่เบส
เอาเพื่อน รู้จักกันด้วยเหรอ เฮ้ยดีเลยดีเลยนั่งด้วยกันดิ
น้ำเองก็เหมือนกันน่ะ พี่คิดว่าน้ำอะจะพูดความจริงกับพี่ตลอดนะเป็นไปกับเฟิร์นด้วยเหรอ
เออพี่ เบส
เพื่อน มันมีอะไรที่ข้าไม่รู้ไหมวะ เอ็งพูดให้ข้าฟังให้ข้าชื่นใจหน่อยดิ
ก็นี่ไงเฟิร์นแฟนเรา ที่เราเคยเล่าให้นายฟังไง
พี่เบส พี่สัญญานะว่าพี่จะอยู่กับเฟิร์นตลอดไปอะ
อืม
นี่มันอะไรกันวะ
เอ้าพี่พูดแบบนี้ได้ไงอะ ก็พี่เป็นคนบอกเฟิร์นเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าเฟิร์นอยากได้อะไรอะพี่ก็จะไม่ขัด
พี่ก็ทำในฐานะแฟนหรือเปล่า
โอ้ยพี่มีสมองบ้างได้ไหมเนี่ย พี่ดูหน่อยสิว่าหนูกับพี่เนี่ยมันต่างกันขนาดไหน พี่เรียนกศน ส่วนหนูกำลังจะมีอนาคตที่ดีกับพี่มิตร พี่เขาเรียนจบวิศวะ อีกอย่างนะพี่ ใครมันจะไปบ้าคบกับคนที่แบบส่งอาหารแบบพี่อะ
แต่ที่พี่ทำทั้งหมดอ่ะพี่ก็ทำเพื่อเฟิร์นนะเฟิร์นอยากได้มือถือใหม่พี่ก็ซื้อให้อยากได้เครื่องสำอางใหม่พี่ก็ซื้อให้เงินเดือนของพี่ทั้งหมดอ่ะพี่ก็ให้เฟิร์นมีตรงไหนบ้างที่พี่ให้เฟิร์นไม่พออ่ะ
พี่ ฉันถามจริงๆเลยนะ นี่พี่โง่จริงหรือพี่แกล้งโง่เนี่ย ใครจะไปคบกับคนไร้อนาคตแบบพี่อะ บ้าปะ
หนูว่าพี่กลับไปก่อนเถอะ คนเขาไม่เอา
น้ำก็เป็นไปกับเขาด้วยเหรอ พี่คุยกับเฟิร์นทุกวัน มีวันไหนบ้างที่พี่บอกว่าพี่เลิกกับเฟิร์นอะ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฟิร์น มันมีอะไรกันเนี่ยพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้นะ
จะฟังความจริงอะไรล่ะ หนูไม่มีวันลดตัวไปคบกับคนไร้อนาคตแบบนี้หรอก
เฮ้ยเฟิร์น
เฟิร์น พี่ว่าเราทั้งหมดต้องคุยกันนะ เพื่อน ข้าว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลวะ
พี่จะคุยอะไรล่ะ ฮะ ถ้าพี่เลือกเพื่อน หนูกับพี่ก็เลิกกัน
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน เออนาอย่าให้เรื่องมันบานปลายเลย กลับก่อนเถอะ
ยังกลับไม่ได้หรอกนะ ถ้าวันนี้เราทุกคนยังไม่รู้ความจริง ก็ไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้น
เฟิร์นเรากลับกันก่อนดีป่ะคือฉันกลัว
แกจะกลัวอะไรวะน้ำ ความจริงก็คือความจริง ฉันน่ะบริสุทธิ์ใจ อย่างน้อยๆนะ ถ้าเรื่องนี้จบอ่ะ ก็สลัดไอ้กระจอกนี่ออกจากชีวิตได้ ไอ้พวกชนชั้นกระจอกของสังคมเนี่ย
เฟิร์น พี่ถามเฟิร์นแค่2คำนะ เฟิร์นจะเลือกใคร ระหว่างพี่กับเพื่อนพี่ แล้วพี่ขอเหตุผลที่เธอเลือกแบบนั้นนะ
พี่ยังจะให้หนูเลือกอีกเหรอคะ หนูก็ต้องเลือกหนุ่มวิศวะอนาคตไกล ใครจะไปเลือก คนที่จบแค่กศน.แถมยังขับรถส่งอาหารตอกต่อยอีก
ดี เธอพูดแบบนี้พี่ก็ดีใจ
ขอบคุณจริงๆนะคะพี่ ขอบคุณที่เลือกหนู เลือกสิ่งมีค่า ไม่ใช่แค่เศษขยะ
<coughs> น้ำ พี่ว่า เงิน 2,000 ที่พี่โอนให้น้ำเมื่อคืนน่ะ จะทำให้ทุกคนที่นี่ตาสว่างนะ
พี่อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมอะคือหนูกลัว
น้ำ มันเป็นคดีอาญาได้เลยนะ
ฉันขอโทษนะแก ฉันมันเห็นแกเงินจริงๆอะ ก็ฉันเห็นแกหลอกพี่ เบสได้ฉันก็อยากหลอกมั่งอะ ฉันมาเห็นแกเงินจริงๆแหละ ฉันกับพี่มิตรก็เลย <laughs> เออคบกัน ขอโทษจริงๆนะ
น้ำ แก สรพิษ
แกนั่นแหละอสรพิษ แกหลอกทุกคนน่ะ แกเปลี่ยนผู้ชายไม่ซ้ำหน้า แกต่างหากที่อสรพิษ
น้ำ
<laughs> คนชั่วแบบเธอเนี่ยนะ มันเหมาะสมอยู่กับกองขยะ อยากจะเผยอตัวในสังคม แต่สันดานต่ำอย่างกับสัตว์เดรัจฉาน
พี่
พี่กับเพื่อนอะ คบกันมาเป็นสิบสิบปี มีแต่ความหวังดีให้กันมาตลอด ไม่มาแตกคอกันเพราะผู้หญิงชั่วๆแบบเธอหรอก ไปซะ
เฟิร์นเรากลับกันเถอะ
ไม่ต้องเลยแกอะมานี่ เพื่อนชั่ว